สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลduscore.net กันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 18 เดือน 4 นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลคู่วูฟแฮมตันนะครับพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็จบสกอร์ไปที่วูฟชนะนะครับ1-0นะครับสูตรก็วิเคราะห์ให้ไปที่วูฟแฮมตันนะครับแล้วก็ต่ำเต็มเวลานะครับใครที่ตามสูตรไปเมื่อวานนะครับก็รับทรัพย์กันเต็มๆเลยนะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์บอลคู่โตริโน่นะครับพบกับ โรม่านะครับเตะเวลา 5 ทุ่มนะครับในซีเรียอานะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งโตริโน่กันก่อนเลยนะครับว่า5นัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ โตริโน่นะครับทำได้1 2 3 4 5 6 7ทำได้7ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับส่วนฝั่งของโรม่านะครับทำได้1 2 3 4 5 6ทำได้6ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดโอเค ต่อไปจะเป็นอันดับกับคะแนนนะครับโรม่านะครับอยู่อันดับ7นะครับผมคะแนน54นะครับอันดับ7นะครับคะแนน54นะครับ โอเคครับต่อไปตอริโน่นะครับอันดับ17คะแนน27นะครับ อันดับ17คะแนน27โอเคเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นทางของ AS โรม่านะครับต่อมาที่ เสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ 2.5 ควบ3นะครับผมนะโอเค ทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับต่อรองปปนะครับเสมอควบครึ่งแล้วก็สูงต่ำนะครับ 2.5 ควบ3นะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับโอเคกดวิเคราะห์ สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 66% นะครับสูตรแนะนำสูงแรกนะครับ ส่วนโอกาสชนะจะเป็นทางของ AS โรม่านะครับมีอยู่ 42% นะครับส่วนเจ้าบ้านโตริโน่มีอยู่ 34% นะครับห่างกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับ จากสถิติที่เคยเจอกันนะครับในแมตช์ล่าสุดนะครับโรม่าก็ซัดไป3-1นะครับผมนะแล้วก็รองลงมาโรม่าก็ซัดไป 3-2 เหมือนกันนะครับผม ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับสำหรับสถิติก็จะเป็นฝั่งของโรม่านะครับที่มีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูง3ลูกด้วยนะครับสำหรับสถิติที่เคยเจอกันนะครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับโรม่าของเรานะครับก็เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับตามสูตรนะครับโรม่านะครับ แล้วก็สูงต่ำนะครับเล่นไปที่สูงแรกสูงเต็มผมว่ามีโอกาสมานะครับผมนะไม่ต่ำกว่า3ลูกแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับก็สรุปแล้วเล่นไปที่โรม่าแล้วก็สูงแรกสูงเต็มได้นะครับโอเคใครที่ชอบก็ตามมาได้นะครับใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับนะ ใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็สามารถทักลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่าจะเพจก็ได้นะครับ ทักเข้ามารับได้เลยฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ มีทุนเล่นก็พอสำหรับใครที่อยากได้ไปใช้แบบส่วนตัวเคาะวิเคราะห์ได้เองหลายๆ คู่ไม่จำกัดนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทักมาได้สำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ